วันที่รอคอยนะครับ วันที่รอคอยและอะไรที่เรารอคอยกันก็ใกล้ที่จะมาถึงกันอีกแล้วนะครับ ท่านผู้ชมครับ กะมื้อนี้บ่มีหยัง ก็มาจากฝั่งนู้นนะครับ แล้วก็แวะมาที่จอมปลวกหลักกิโลเหมือนเดิมที่เคยให้โชคให้อะไรอย่างเงี้ยครับ เหมือนเดิมนะครับ พี่น้องครับ เหมือนเดิมครับ มื้อนี้ก็เอ็ดหน้าอยู่ เราจะมาส่องเลขที่เหลือ เพราะว่ามันก็นานเนาะ ผมจำไม่ได้เหมือนกันนะครับ ผมจำไม่ได้เหมือนกัน แต่ก็มา เพราะว่าในศาสตร์ของตัวเลขเราไม่ทิ้งกันอยู่แล้วนะ เข้ามาแล้วก็มาสอบถามคุยกันนะครับ ว่าได้ตัวไหนอะไรยังไงเหมือนเดิม ช่วยแชร์แล้วให้กำลังใจผมนำเด้อนะ หน้าสีดำไปนิดนึง ดำบ่ หน้าดำบ่ครับ โอ้ย ขอบคุณแอดมินครับ ขอบคุณแฟนคลับหลายๆ ส่วนของเลข ในซองเลข แต่ว่าวันนี้ผมจะมาวิเคราะห์นี่จอมปลวกตรงนี้ ตอนนี้ก็โตไปเรื่อยๆ นะครับ ท่านผู้ชมครับ โตขึ้น จะโตขึ้นไปเรื่อยๆ นะครับ ขออนุญาต วันนี้ฝนตกล้างตรงนี้นี่สะอาดสะอ้านมากเลยครับ ตรงพื้นเนี่ยสะอาดแฮงเด้อพี่น้องเด้อ เนี่ยสะอาดแฮงนะครับ ในส่วนของอันเนี้ยเราจะมาวิเคราะห์กันเล่นๆ นะครับ วิเคราะห์กันเล่นๆ ว่าเป็นยังไงนะครับ ก็มันก็จะมีผ้า เขาก็เริ่มมาผูกกันแล้วล่ะครับ แล้วก็นี่ก็จะเป็นอันนี้ เป็นอันนี้ก็เฮ็ดไปตามความเชื่อนะครับ ความเชื่อพี่น้อง ก็จะมี 226 ยังนะครับ 8 8 นี่ไปแล้ว มาแล้วก็มี 8 ก็นี่ 8 แต่ผมมาวันนี้ก็จอมปลวกโตขึ้นนะครับ ก็โตขึ้นจริงๆ มีงงมีเงินมีอะไรอย่างเงี้ยนะ นี่ ให้ดูก่อนพี่น้องเอ้ย นี่ครับเบิ่ง ตีมึงคุยกันเล่นๆ ก่อน ก่อนจะกลับบ้าน เดี๋ยวสิเคอร์ฟิวนะครับ 7 มา 7 เนี่ยจะตรงกับเลข ถ้าท่านได้ดู 7 นี่ผมให้นะ 7 เนี่ย 7 เนี่ย แน่นอนอยู่ 7 จะมาเป็นแนวของเลขเขียด เลขเขียดนะพี่น้องนะ เลขเขียด เขียดอีจิกมื้อนั้นเขาเห็นมันวนหลัง มี 8 มี 8 นี่ชัดครับ 8 8 นี่ชัดแฮง เลขอันอีจิกนั่น 8 แล้วก็ 7 76 67 คือยายนั้นถ้าใครได้เบิ่งคลิปนะครับ 8 กับ 7 6 7 นะ จะมาดูว่า นี่ ผมว่าก็บ่เคยทิ้งกันหรอกครับ สถานที่ใดสำคัญสำคัญแน่ก็บ่ได้ทิ้งกันไปไหนนะครับ ก็สิเป็นแบบนี้ล่ะนะครับ เหมือนเก่าเหมือนเคยนะ ก็เบิ่งลักษณะจอมปลวกก็ใหญ่ขึ้นเด้นี่ฝนตกสะอาดสะอ้านแฮงเพื่อน้ำดอกน้ำแดงมานี่เขาเก็บใส่ถังขยะไปเบิดแล้วพี่น้อง บางคนก็มา เก็บ ไปเบิดเหรอ หลักกิโลแต่ว่าหลักกิโลยังสวยเหมือนเดิมนะครับ ยังสวยยัง สวยจริงๆนะวันนี้ผมบอกเลยว่า สวยมากนะครับ สวย นะครับ มันก็เป็นเรื่องแปลกเรื่องความเชื่ออย่างหนึ่งครับ เรื่องโชคเรื่องลาภเรื่อง เงินเงินทองทองแบบนี้แหละพี่น้องครับมันก็ บ่ได้ต่างกันปานใดนะครับ ในส่วนของ เนี่ยก็จะเป็นชัดมากนะครับชัดแบบชัดเจนนะผมบอกเลย เนี่ยลักษณะสวยงามครับ ผู้ใดอยากรวยอยากหยังกะ โอ้ผุ่นมี FC ครับ FC มานำพุ่นครับ พุ่นเขาจะจอดรถมาคือกันเด้นั่น นะพี่น้องนะเขาจะจอดรถมาคือกันล่ะครับ ต้องเบิ่งกันแน่ครับเพราะว่า เขามากันครับ ถ้าจะมาจุดธูปขอเนี่ยก็ บ่เป็นหยังครับเลขก็ว่า7กับ8มันตรงอยู่แต่ว่ามีเงินนะครับพี่น้องครับ มีเงินอยู่ เดี๋ยวจะมาธูปเสี่ยงทายจอมปลวกลักษณะเริ่มแตกแล้วครับแตกไหมแตกนะ เห็นไหม เนี่ยผมให้ดูนี่คือ ศาสตร์คนมักเลขมักหยังครับ ผู้ใดเบิ่งอยู่ก็ขอให้รวยๆถือหวยเด้องวดนี้เด้อกดแชร์นี่ถือหวยทุกคน งวดนี้ กดแชร์ให้แน่กด Subscribe กดกระดิ่งให้ด้วยนะครับ ได้แท้ๆงวดนี้ เห็นบ่ผมว่าผมเห็นเลขอยู่นี่ เลขบ่ เห็นบ่ครับ บ่ทันได้เห็นเลขบ่ครับ นะครับ FC นะครับอย่าลืมครับถือเลขรวยๆเนี่ยครับบ่ต้องย่านหรอกครับ คุณคนมาขอเลขก็หลายเลยพี่น้องผมกำลังมาครับเขากำลังมาขอเลขขอเบอร์กันหลายหลายคนอยู่เขาสิมา ขอเลขขอเบอร์กันครับพุ่นครับเดี๋ยวเขาค่อยมาเบิ่งว่าเขาเฮ็ดพิธี ขอเลขขอเบอร์เขานะครับเขากำลังมาเพราะว่าแฟนคลับเขามาหลายครับ ขอเลขขอเบอร์ครับ ครับ นะครับเก้าคนแล้วโอ้ขอบคุณหลายครับใจเย็นครับเดี๋ยวเขาก็มาครับเดี๋ยวเขามาเบิ่งค่อยเบิ่งว่าเขาเฮ็ดพิธีเขาสิได้เลขอิหยังกัน นะครับในส่วนของ ตัวนี้นะครับ เดี๋ยวฝั่งนี้ก็ ไม่มีนะครับ ฝั่งนี้ไม่มี ฝั่งนี้ไม่มีนะครับ แต่7นะผมว่ามานะงวดนี้เหลือ7เหลือ7เหลือ7มาแน่ๆครับ7ไม่ต้องห่วงนะครับ แตกหลักกิโลไว้นะครับ มันก็มี7มี6แต่เขาจะมาจุดธูปเสี่ยงทายหรือเปล่า เดี๋ยวเราต้องดูว่า มีคนเนี่ยเขา มีคนมาขอหวยด้วยนะครับ เดี๋ยวเราก็ ดูแอบดู เขาจุดธูปจุดเทียนก่อนนะครับ เจอกันเหมือนเคยครับ เดี๋ยว ให้ท่านแฟนคลับ เดี๋ยวเขามาทำพิธีนะครับ เดี๋ยวเราค่อยรอดูแล้วก็ขอหวยกับเขา แฟนคลับนะครับ หวย ยายมาขอเลขบ่ครับ เอามาขอเลขบ่ครับ บ่โอ้เลขสิออกผู้เบิ่นผู้เฒ่าผู้แก่เพิ่นมาขอเลข อยู่แถวนี้ใช่ไหมครับ อ๋ออยู่แถวนี้บ่ อ๋อ
โอ้หนูก็ไม่ได้สวยอยู่แล้วนะ
อ๋ออยู่แถวนี้ เขามาขอหวยพี่น้องเขามาขอหวยเดี๋ยวเราไปดูกัน เดี๋ยวเขาทำพิธีกันแล้วค่อยไปขอแจมกับเขา นะครับ ให้ชาวบ้านเขาทำก่อน ให้ชาวบ้านเขาขอหวยก่อน งวดที่แล้วยายถูกเยอะไหมครับ
จุดธูป อาจารย์ จุดธูปกี่ดอก
พี่งวดที่แล้วได้เข้าทุกงวดใช่ไหมตรงนี้ก็เข้าใช่ไหม
เตียจุดเท่าไหร่เตีย
งวดที่แล้วก็ได้ใช่ไหมครับโหเขาได้กัน นะครับ นั่นไงครับ นั่นครับ ชาวบ้านมาแล้วพี่น้อง
มาแล้ว14 งวด
มาจากทางไหนนี่
มาจากกรุงเทพ
14 งวด
นี่เขาก็มาขอหวยกันนะครับ รอดู ชาวบ้านเขาจะมา ซื้อหวย
โอ้มึงเจ้าเอฟเอาผู้เดียวบอก
คุณครับมา
แม่ผมต้องเป็นคนให้ แม่ผมต้องเป็นคนให้ แม่ เดี๋ยวผมหัวมาเจ้าถือ14 งวดนะ
เดี๋ยว ช่วงนี้มันโควิด
เฮ้ย เริ่มทำการ14 งวดแล้วเหรอ เอาเขาไปได้ปะครับ
เดี๋ยวเขาขอเลขก่อนค่อยเขาขอไปเบิ่งครับ เดี๋ยวเขาเฮ็ดพิธีก่อนค่อยไปเบิ่ง
รีบอาทิตย์
ครับเขามาขอ
คือ 14 งวดนะ
ครับ
ได้14 งวดเหรอ
ครับ ลองเบิ่งว่าเขาได้เลขหยังครับ
โอ้นั่นๆจอมปลวกแม่นอยู่ ผมเห็นแต่มาเช้าแล้ว
บ่
เห็นแล้ว เห็นแต่คิดแต่คนเราเอ๊ะจอมปลวกจะได้ขึ้นอยู่ทางเทิงเนาะ
มันก็แปลกอยู่ครับฝนตกก็บ่ละลายไปใดครับ
นั่นแหละเขาว่าจอมปลวกจะได้ขึ้นอยู่ทางเทิงได้จังได
อืม
อ๋อบ่เชื่อก็ต้องเชื่อเนาะ
ครับต้องลองเบิ่งเขาสิขอเลขนะครับ
แต่บ่แต่ถามอีหลีว่าถือมา14งวดแล้วบ่
ถือครับมันก็วนเวียนอยู่ในเลขนั่นล่ะเลขหลักกิโลนั่นล่ะ
บ่มันเจ้าเป็นนักข่าวบ่นี่
ได้ครับบ่ครับ
เจ้าเป็นนักข่าวบ่
อันนี้ผมบ่ได้มานำเพิ่นเพิ่นมาแต่ทางใดบ่ผมรู้กันครับ
บ่ แต่เรามาจอบเรื่อยเนาะ
แม่นอยู่ครับ อาจจะแม่นอยู่ครับ
<laughs> ว้ายอีหลีตัวนี้
อืม
บ่อันเชื่อผมว่า สิขอเหล้ากินนะ
อืมอ๋อบ่ได้เอาเหล้ามาเส้นหรอกครับ
เราบ่มักเหล้าติ
บ่ครับบ่มีครับ <laughs> โควิดเขา
บ่เป็นหยังบ่เป็นหยังบ่เป็นหยัง
ครับผม อันนี้เขาขอขนมหวานน้ำแดงไปจั่งซั้นล่ะครับ
เออ
เดี๋ยวเราไปดู
สี่ นักไกล14งวดแล้วคน ไม่ธรรมดาบ่นักไกลเจ้าตางวด เจ้าเคยเห็น มึงเคยเพ้อบ่จอมปลวกกูลง แต่บ่มีคนสังเกต
ครับ
จอมปลวกหยังจะมาขึ้นอยู่บนปูนจังซี่ เมื่อเช้าผมมาผมก็นั่น
อืม แต่ถ้าฝนตกหนักๆก็ไม่แน่นะนี่ แต่ฝนไม่ค่อยตกหนักเท่าไหร่
คนมีบุญจะได้ก็ถือหวยเนาะ บ่คนมีบุญให้จะได้ก็ถือ เนาะ อีหลีเด้ ฮะ ผมนี่แม่ผมให้หวยมา
สวัสดีครับคุณผู้ชมครับ
ผมให้
วันนี้เรามาที่หลักกิโลนำโชคกันอีกครั้งนะฮะเพราะว่าวันนี้วันที่
แม่ผมถือ3 งวดนะ
14 พฤษภาคมนะฮะเหลืออีก 2 วันเท่านั้น จะมีการออกผลรางวัลสลากกินแบ่งรัฐบาลประจำงวดวันที่ 1 เมษายน พุทธศักราช 2563 ครับ
เมื่อเช้าผมเบิ่งแล้วเอ้า
ซึ่งจะมีการออกรางวัลตรงกับวันเสาร์ที่ 16 พฤษภาคมนี้เหลือเวลาอีก 2 วันครับเพราะฉะนั้นวันนี้ผมพาคุณปิ่นครับ น้องเขามีเซนส์มีพิเศษนะวันนี้มาขอ
บอกเขาเป็นนะครับ
ติดตามไปพร้อมๆกันครับ ยังไงช่วยกันลุ้นนะฮะเห็นเลขอะไรกันบ้าง แต่ตอนนี้เลขที่คุณเห็นอยู่ณขณะนี้ครับ
ไม่อยากเอา
มีเลข226มีเลข8มีเลข8แล้วก็มีเลข7นะฮะ
มันเอาแน่เนาะอันโตเลขเจ้า
วันนี้จะพิเศษกว่าทุกครั้งนะครับเราจะนำน้ำแดง นำ ขนมนะฮะทองหยิบ ทองหยอดฝอยทองนะฮะแล้วก็มีธูปเสี่ยงมาลองเสี่ยงทายดูว่าเลขในธูปเสี่ยงทายจะมีความละม้ายคล้ายคลึงกับเลขตัวเลขทั้งหมดทั้งมวลที่อยู่ตรงหลักกิโลนี้หรือไม่อย่างไรเราติดตามไปพร้อมๆกันนะฮะอย่าลืมฝากกดไลค์กดแชร์นะฮะสำหรับคุณผู้ชมที่ติดตามรับชมผ่าน สุรินทร์ทีวีนะครับ
อย่าลืมนะครับ
ไม่มีลมนะ
Believe
ก็สังเกตคือไม่มีลม แต่ไฟจะดับ จุดธูปรอบแรก <coughs> เขา เหมือนเขาไม่ให้เราอ่ะ
ฮะ
เหมือนเขาไม่ให้เราอ่ะ
เขาไม่ให้เหรอ
ใช่ เมื่อกี้หนูจุดธูปตรงนี้
ครับ
ดับ จุดตรงนี้ดับ
อืม
หันมาจุดตรงนี้ดับ หนูก็เลยมองไปข้างบน บอกเขาว่าวันนี้หนู มาช่วย ถ้าอยากจะให้ ถ้าอยากให้หนูช่วยหนูจะ ส่งบุญกุศลไปให้ ทีเนี้ย ไฟก็เลยติด
อืม
ค่ะ แต่ตอนเนี้ยหนูมือสั่นมากเลย
อืมมือสั่นเลย แล้วเขาอยากจะให้เราช่วยอะไรลองถามทางจอมปลวกดู
แป๊บนึง
อยากรู้ว่าตรงนี้เนี่ยตรงจอมปลวก หลักกิโลนำโชคตรงนี้เขาเป็นวิญญาณอะไรกันแน่ นะครับ
แรงอยู่นะ
กระแสแรงใช่ไหมครับ
เป็นผู้หญิงค่ะ
อ๋อเป็นผู้หญิง เพราะว่าตรงนี้นะฮะน้องปิ่นไม่รู้เลย
ไม่เคยมา
น้องปิ่นไม่เคยมาตรงนี้นะฮะห่างจากตรงนี้ประมาณ20 เมตรครับเคยเกิดอุบัติเหตุครับคุณครูท่านหนึ่งเป็นผู้หญิงเสียชีวิตจากอุบัติเหตุนะครับ แล้วก็ผ่านไประยะหนึ่งนะครับก็มี หลักกิโล มีจอมปลวกมาขึ้นอยู่บนบริเวณหลักกิโลนะฮะ
ใช่ อันนี้เก็บได้เลยนะ โอเค
ครับ
เอาลูกศิษย์เก็บไปครับลูกศิษย์
แต่คือตอนเนี้ย สั่นละ
คือยังไงนะ
สั่นละ
อ่า
เริ่มไม่ค่อยอันนี้ละ
มาบ่ทอดอยู่กันเด้อเออดูยังงาม
มานั่ง ตอนที่ยังไม่จุดธูปมานั่งรอบแรกอะ
เอามาเจ้าอันนี้ ปีจังเด้อ
คือ จะร้องไห้
ก็ไม่
อืม
จะอ้วก
จะร้องไห้จะอ้วก
ใช่ เหมือนเขาแบบไม่ ไม่ อยากคุยกับเรา
อืม
แต่บอกเขาว่า ถ้าช่วยหนูจะ อยากได้อะไรแล้วบอกหนูจะอันนี้บุญนะส่งบุญให้
อืม
อันนี้หนูบอกเขาแล้วว่า ถ้าไม่อยู่จริง ขอให้เลขล็อกนี้ ออกมาถูกหรือใกล้เคียงมากที่สุด
เลขในหลักกิโลหรือเลขในธูปเสี่ยง
หนูว่าออกมาเลข8
มีเลข8ใช่ไหมฮะ คุณผู้ชมครับที่เข้ามาอยู่ในขณะนี้226ท่านครับช่วยกันพิมพ์เลข8รอรับโชคด้วยนะฮะ
เพราะว่า หนูมาถึงปุ๊บมันเหมือนมีจุดอะไรแบบให้หนูมองตรงเนี้ย
มองเห็นเลข8เลยฮะตรงแรกคุณผู้ชมครับช่วยกันพิมพ์เลข8ก่อนนะฮะ
ใช่
พิมพ์เลข8รอครับ
ตอนนี้ไฟแช็กจุดไม่ติดละ
ไฟแช็กจุดไม่ติดนะฮะ แสดงว่าเขาไม่ให้ในส่วนของธูปเสี่ยงหรือเปล่า
ไม่
ไฟแช็กให้น้องหน่อย
ให้ค่ะแต่ว่าคือเหมือนเขาไม่ได้รับบุญจากตรงนี้เลยแล้วเขาก็ไม่เคยได้กินได้อะไรเลย
บิลีฟ
อ้าวแล้วที่ทุกครั้งเรานำข้าวของมาไหว้
ไฟแช็ก
ไม่ถึง
ตลอด
มีไหม
ไม่ถึง
มีคนแบบ เขาเป็นผู้หญิงเขาเป็นผู้หญิงอยู่ตรงนี้
อืม
ตรงนี้
อ๋อเขาอยู
เขามอง่
ฝั่งตรงเลขนู้นตรงนั้นเป็นเลขอะไร
เขา ไม่ค่ะแต่ตรง ตอนนี้คือไม่เห็นนะ
ไม่เห็น
สำหรับปิ่นอะปิ่นอยู่ตรงนี้ปิ่นไม่เห็นแต่ปิ่นมาถึงปุ๊บ
อ่า อ่า
ปิ่นแถวอยู่ตรงนี้เลยเขาอยู่ตรงนี้แล้วเขามอง
ครับ
เขามอง เขามองตอนเนี้ยรู้สึกจะพูดไม่รู้เรื่องละ คือ เป็นไม่รู้ว่าคือแบบเริ่มพูดรู้เรื่องละ
อ่า
ใจตอนนี้คือเต้นแรงมาก
อ่า
ให้ปิ่นอะมองตรงนี้ตลอดเลข 8
ให้มองตรงเลข8ตลอด
มองเลข8งวดนี้จะมีเลข8
อืม งวดนี้จะมีเลข8 คุณผู้ชมครับ
จำไว้
น้องปิ่นบอกว่าช่วยกันจำไว้นะฮะงวดนี้จะมีเลข8
แค่จุดธูปแล้วคือสังเกตว่าบรรยากาศตอนนี้ไม่มีลม
ไม่มีลม
จุดธูปจุดเทียนคือ ไม่ติด
ไม่มีไฟแช็กเลย
จุดไม่ติดนะฮะตอนนี้ทีมงานพยายามจะจุดธูปเสี่ยง
ตอนนี้จุด
มือก็สั่น
จุดยังไงไม่ติดนะไฟแช็กก็
สั่นค่ะ
ไม่มีไฟครับ
ใช่ค่ะปกติจะพกพระมาด้วยแต่
อืม
เขารู้ตัวเอง ลืมไม่ได้พกมาแล้วรีบด้วย
อืม นี่ไฟแช็กจุดแล้วไม่ติดนะฮะ จุดนับเป็นสิบสิบครั้ง
แสดงว่าเขาไม่ให้ธูปเสี่ยง
อืม
ไม่ค่ะ
ให้ดูตัวเลขจากหลักกิโลเลย
เขาไม่บอกแต่ที่เขาบอกหนูคือเขาให้หนูเล็งมาที่เลข8
อ่า
เขาให้เล็งที่เลข8
ครับ
แค่นั้น
อืม ให้เล็งมาที่เลข8
ใช่ แล้วตอนหนูนั่งรถมาหนูพยายามนึกถึงเขา
อืม
นึกถึงเขา แล้วหนูไม่เคยมา นี่นะ ขอขายหน้านี้แล้วกัน ทะเบียนรถพ่อเหรอ
7
มี8ไหม
มีครับ
ค่ะ ไม่ได้มองทะเบียนรถพ่อเลยนะอันนี้
อ่า
พูดเลย
8
เขาบอก เขาบอกว่า เขาถามหนูว่ารถคันที่นั่งมามีเลข8ไหมหนูก็เลยถามพ่อว่ารถพ่อทะเบียนอะไร
ทะเบียนรถผมที่มาวันนี้นะฮะทะเบียน7888นะฮะ
ไม่อันนี้พูดเลยว่าไม่เคยมองทะเบียนรถเลย
อืม
ค่ะแล้วที่มาถึงปุ๊บเขาบอกว่า <laughs> ตอนนี้สั่นแล้ว ไม่ได้เลยนะมันสั่นมันจะร้องไห้ ค่ะ
ได้ยินนะท่านผู้ชมเดี๋ยว ผม
แล้วเราจะช่วยเขาได้ยังไงน้องจิต
ก็โอเคครับวันนี้เราก็ด้านนี้เดี๋ยว สรุปแล้วคือเน้น8นะท่านผู้ชมนะแบบนี้เดี๋ยว
แต่เขาก็ให้โชคให้ลาภมา
เราไปดูอีกคลิปหนึ่งก่อน ว่าจะเป็นยังไงครับ
13 งวด ต่อเนื่อง